สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เราก็ยังอยู่กับหมวดเพลงจากอนิเมะแนวต่างโลกกันอยู่นะครับและเพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลง OP ที่เรียกได้ว่าก็ไม่ค่อยได้ถูกใช้เป็น OP สักเท่าไหร่เลยนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยมาจากอนิเมะเรื่อง ReZero นะครับภาคที่ 2 ในส่วนของ part ที่ 2 ซึ่ง OP นี้นะครับมีชื่อเพลงว่า Long Shot ร้องโดยคุณมายุไมชิมะนะครับซึ่งตัวของคุณมายุไมชิมะเนี่ยก็เป็นอดีตนักร้องวง Med Android นะครับซึ่งผมเคยได้พูดไปแล้วในตอนก่อนๆหน้านะครับ ซึ่งสำหรับตัวเพลง Long Shot นะครับก็จะเป็นเพลงที่มีจังหวะค่อนข้างที่จะเร็วนะครับบวกกับ Impact เสียงของคุณมายุไมชิมะทำให้เพลงนี้เนี่ยมันดูมี Impact และมันดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่ามันดูเป็น OP ที่ไม่ค่อยเป็น OP เพราะว่าตัวเพลง Long Shot เนี่ยถูกใช้เปิดใน OP จริงๆเนี่ยแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับใครที่ดู ReZero ภาค 2 part ที่ 2 มาแล้วก็จะเห็นได้ว่าเขา skip ตัว OP บ่อยมากเลยนะครับทำให้ตัว OP Long Shot เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เลยนะครับยังไงก็ขอฝากเพลง Long Shot แล้วก็ตัวของคุณมายุไมชิมะไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากตัววง Med Android ที่เป็น วงที่คุณมายุเคยอยู่ด้วยนะครับผมก็ครั้งต่อไปก็จะเป็นเพลงสุดท้ายของหมวดเพลงต่างโลกแล้วนะครับจะเป็นเพลงอะไรจากอนิเมะต่างโลกเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ